คนหัวแม่ลิ้นเลย เอาฟังฟังฟัง
ไงคะที่กูหนึ่ง
เมื่อจุดเทียนแล้ว
พอฟัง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 
ขอให้ทุกท่านที่เข้าร่วมพิธี สงบนิ่ง ขอความกรุณาอยู่ในทุกคนสงบนิ่ง ปล่อยใจให้ปลอดโปร่งโล่งสบาย ตั้งจิตอธิษฐานบารมีว่า อยากจะให้ชีวิตของตัวเอง ของครอบครัว ของชุมชน ของประเทศชาติเป็นอย่างไร ที่จะให้ พ้นวิกฤตต่างๆโดยเฉพาะ พ่อของเรา เหน็ดเหนื่อยมามาก ตลอดระยะเวลา60 กว่าปี ที่พระองค์ได้ดูแลความทุกข์ความสุขของประชาชน พระเจ้าอยู่หัวของเราไม่เคยมีวันหยุด ไม่เคยมีวันเป็นของตัวเอง พระองค์มีแต่วันที่จะต้องทำเพื่อคนไทย เพื่อลูกหลาน ที่อยู่ใต้พระบารมีของพระองค์ท่าน พระองค์มีแต่ความรัก ความจริงใจ พระองค์ไม่เคยทิ้งประชาชน น้องๆเยาวชน นับแต่นี้ต่อไป เราจะทำความดี เพื่อในหลวงของเราได้หรือไม่ ทำความดีเพื่อแผ่นดิน เพื่อตอบสนองความรัก
ของผมติ
ที่